สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแพ็คพัสดุของคุณชมพูนุช ชมพูนุชปันสุขพฤกษ์นะคะ คือจำได้แค่นี้นะคะก็ จะ ซองพัสดุยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ขอย้ำเลยว่าซองพัสดุหมดนะคะ ยังไม่ได้ซื้อมาแล้วก็จะมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ก็ที่คุณ ชมพูนุช สั่งเนี่ยก็จะมี ไข่แพนด้านะคะ ไข่แพนด้าน้อย เพื่อนอันนี้เพื่อนเราแต่งให้นะ นี่นะคะ ขอบีบนิดนึง นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เออเป็น เป็นโดนัทนะคะสโลมากนะ แต่ว่าไม่กล้าบีบนะคะ แล้วก็เป็นอันสุดท้ายก็จะเป็นโดนัทสีเหลืองโดนกัดนะคะ โรย โรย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 อะไรอะโรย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  โรย sprinkle นะคะ นี่นะคะมีแพ็กเกจให้น่ารักมากนะคะแพ็กเกจทำเองนะ นี่นะคะ ไม่ใช่ทำเองหรอก ไปซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วก็ไปซื้อกระดาษแบบ ไปซื้อถุง ถุงแข็งๆแบบนี้มาแล้วก็เอาสกุชชี่มาใส่แล้วก็อันนี้ก็มาแม็กแม็กนะคะ ก็ที่คุณชมพูนุชสั่งก็มีแค่นี้นะคะ ก็ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดถูกใจด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ